สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องของ phurin gaming ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Blood Debt เลือดหนี้เลือด อะไรของมัน
หนูก็จะถ่ายเหมือนกัน
พออยู่ เมื่อกี้มีหาอะไรอยู่ โอเคทุกคนเหมือนกับว่าพวกนี้นะ มันมีหลายโหมดเลย หนึ่งมีโหมด Juggernaut ที่เราจะกลายเป็น Juggernaut ก็คือการสุ่มผลแล้วเราก็จะกลายเป็นตำรวจหรือทหารไปกำจัดไอ้ Juggernaut นะเว้ยรัก แล้วโหมดอื่นก็มีอีกพรึมเลย ไหนดูซิพวกมันทำอะไรกันนะ ระบบเกมนี้บอกเลยว่าหนักใช้ได้ ใครเล่นในโทรศัพท์นะ ขอให้มันนอนตาย เพราะว่ามันเล่นโคตรยากอะ ยิงไปก่อน ยิงดัก ยิงดัก โอ้โห ประสบการณ์ทหารในชีวิตจริงชัดเจน
Hey,
เบคอน ไป เลย
that's pretty good.
เราต้องชักปืนด้วยนะ ถ้าเราไม่ชักยังไงก็ยิงไม่ได้อะ โอ้โห บอกเลยยากหนักกว่าเดิม ปั๊บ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  เฮ้ยเฮ้ย ถ้าทุกคนเห็นเขากิ้งอย่างนี้นะฮะ ก็คือ ยันถีบไม่ให้มันตายนี่ แล้วก็แอบก่อน เล็งไปที่ไหน ฮันแน่ ไอโฮป พี่โฮป พี่โฮปของเรา พี่โฮป พี่เฮ้ย วิมันหลบได้ มันหลบได้ไงอ่ะทำไมพี่เขาหลบได้ทำไมเราหลบไม่ได้ เอ๊ะ ควาบหายไปไหน ปั๊บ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  แล้วก็บาดเจ็บหนักเลย อาคานัดเดียวแตก บางปืนอาจจะรีไม่เหมือนกันนะ ถ้าเล่นในคอมก็กดคลิกขวาเพื่อเล็ง กดคลิกซ้ายเพื่อยิงนะ อย่างนี้ บางปืนก็ต้องกดตัว T เพื่อชักแบบของมันนะ ส่วนบางปืนก็ต้องกดตัว H ตัว H แต่ส่วนใหญ่มันกดตัว F ตัว F มันก็ชักกันแล้วแบบ โดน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  ปับปับ พี่โฮป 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 แบบ พี่ โฮปพออยู่นี่พี่โฮปพี่โฮป ว้ายกระสุนเบิด ว้าย เราลืมเซิร์ฟนี่มีกี่คนวะเนี่ยโคตรน้อยเลย โอ้ลูกรักกลับมาแล้วเว้ย ลูกรัก มาเจอไปลูกรักผมหน่อย M4 เจ็ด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  มันยิงกันอยู่ทำไมไม่เอาลำกล้องมาแต่งให้ล่ะเฮ้ยเกมไม่มีการแต่งปืนหน่อยเหรอ เออแตกไปหนึ่งแตกไปอะไรปืนลูกรักเลยอ่ะ เดี๋ยวมันไม่ใช่ M4A1 นี่หว่านี่มัน K4A1 ฮะ มันมีเหรอวะ ไปเลยลูกรักพ่อนี่โอ้ ปืนที่ตึง มันเท่เว้ยมันเท่ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงสาดเข้ารถเออ มันแตกแล้วไปหลบหลังรถทหาร รถขนทหาร พี่โฮป ไอโฮป ไอพี่โฮปตายแล้วไอใครวะ พี่โฮปกับเลสซาดตรงนู้น
Nope.
พี่โฮปไม่รอด โดนผมยิงสีม่องยังไม่ตายอีก I am the sniper ชักปืน ไปเลย ว้าย ไอโฮปพี่โฮปแบก เพอร์ดิพิงเพอร์ดิพิง เรามี grenade ระเบิด NGED ระเบิดไปดิพี่ฮอปโดนระเบิดไปหน่อยระเบิดลงหลุมเฮ้ย พี่โฮปน่าสีม่องแล้ว บุกเข้าไปเลยบุกเราโยนระเบิดไปแล้วพี่โฮปน่าจะตายแล้วแหละ นั่นไงสมนั่นน่ะ สองเฮ้ยพี่โฮปยังไม่ตายเหรอ อย่าเดินอย่าดันมาอย่าดันอย่าดัน ซ้ำศพพี่โฮปไม่งั้นพี่โฮปจะตื่น มันไม่ให้เข้าแล้ว พี่โฮปกำลังมาไอโฮปมันมา ปัง ไม่ กระสุนหมด reload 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 ชักเลย ปัก ยิงมันยิงมาเลยชัก ยิงตรงนี้วะยิงตรงนี้แหละเออเฮ้ยบัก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  โหมา ทำไมเราได้ลูกซองอันนี้สองอันเลย ไปเลยไปจัดการพี่โฮปมัน เอ้พี่โฮปเดี๋ยวผมเล็งไว้เลยพี่ความหวังอะ ไอเลสศาสตร์ก็เอา ชั่น อะไรวะนั่นนะ M ไม่ใช่เหรอ มัน M1911 นี่แล้วมันกลายเป็น K ได้ไง มีคน sniper ว้ายว่าสีเฮียยังจีอ่ะ ในแบบนี้ก็เป็นการเล่นคร่าวๆให้ดู โอเคแล้วเรากระทืบกันเถอะ ตอนนี้พอเราเข้ามาใช่ไหมกดคลิกเพื่อต่อย กด R เพื่อถีบ กด G เพื่อทืบ กด F เพื่อโผล่หัวกับเอาศอกนะฮะ กด Ctrl เพื่อวิ่ง กด Shift เพื่อวิ่งเร็ว นิดนึง Ctrl F Ctrl R Ctrl G เพื่อเป็นการกระโดดเทียบแบบ เสียงอะไรวะ อยู่บ้านยายก็ประมาณนี้แหละ เสียงมันก็แบบบลาบลาอะไรประมาณนี้ วู้สปูนเพลง เพลง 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 เพลงเนี่ย 3-4 นัดแตกอะ เพลงตายไปดิเพลง ตายไปดิเพลง เพลง เพลง โอ้โหช้อนยักษ์ โชคดีเว้ย ไปเลย <laughs> ตายตายดิช้อนยักษ์อะช้อนยักษ์อะเอาไหมเอาไหมฮึช้อนยักษ์สองที สองทีสีมั่งสองทีสี ไอ้ยะเว้ยไอ้ยะหนีละไม่อยู่ละไม่อยู่ละฟาดเต็มเต็มโอ้ย อุ้ยอุ้ยระวังเบคอนเบคอนจะฉันช่วย เบคอนเดี๋ยวเราช่วย ฟาดนัดเดียว มาดิเลือดเหลือครึ่งอ่ะ1-1 1-1ได้1-1มาเดี๋ยว คนเหลือแค่นี้เหรอ เฮ้ย ซีวะอุ้ย ช้อนอ่ะช้อนเหมือนกันเลย The Spoon อีกแล้วเราได้ The Spoon เออปีน <laughs> ปีน ปีนใช่ไหม เออเออนี่ อ้าว จบแล้วเหรอ เมื่อเซิร์ฟนี้คนน้อยแฮะ ผมว่าจะมีคนเพิ่มเข้ามานะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อยกันตรงนี้กัน ช่วงนี้มันก็ตอนเช้าแหละมันก็ไม่มีอะไรหรอก ยังกะมัมแอะ มาดิ หมัดหนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดสี่เสย อุ้ย เฮ้ยอุ้ยนี่กระโดดถีบ ว้ายเพื่อออก Stop มันทำให้เราเจ็บตัวเนี่ยนี่ถีบไปเต็มๆนี่ไงโหมด Juggernaut เดี๋ยว เราเหลือกันแค่3คนใช่ไหมแล้วเราก็ต้องสู้กับ Juggernaut เฮ้ยหยุด ไม่มีไอ้จักรวาย ดีเว้ยโอ้โห โอ้ย วิเรากลายเป็น sheriff เดี๋ยวทำไมต้องเอาปืนพกให้ผมอ่ะทำไมไม่เอาปืนกลอ่ะผมยิงเทพนะ ก็ได้จะให้เป็น scout ไม่ได้เป็น scout เลย <gasps> ลูกรัก ลูกรักมีหลายปืนซะเหลือเกิน มันนอนตายแน่เลย นี่นอน ปับปับปับ โอ้ โอ้ว้าบาดเจ็บ กิ้งไปกิ้งมา ลุก ลุกสิ ลุก เอาปืนลูกรักหายว้า ทำไมต้องให้ปืนพก เราต้องย้ายเซิร์ฟใช่ไหม อุ้ยเป็นไรไหมเป็นไรไหมM4 ลูกรัก มันดูไม่น่าไว้ใจแซกชิก อันนี้ว้ายแอก
Oh shit. Here we go again.
อ้าว ตายกัน4 ครั้งเราจะได้กลับมาที่ spawn ทันทีนะทุกคน โอเคเรามาทดสอบยักษ์กันมาแอะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบาย โอ้ยทำไมวันนี้ ลงคลิปแบบสั้นจัง